คู่ต่อสู้ที่เป็น bob นะครับ
Ready for the next battle. Battle.
ดูว่าพี่ bob เราจะทำยังไง โอ้โหมันจะเอาค้อนมาทุบเรา เรายอมไม่ได้วิ่งเขาสูงกว่าเล่นในด่าน arena ผมกลัวจะมีการ lag เกิดขึ้นเพราะว่าด่าน arena เป็นด่านที่กินสเปคค่อนข้างสูง จริงๆคอมผมไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าผมไม่เปิดโปรแกรมอะไรเสริมเติมแต่งมากขึ้นขนาดนี้ นี่อุตส่าห์ทำผมมามันก็ต้องมีฉากนี้แหละที่ศัตรูจะได้เห็นไงต้องทำอย่า นี่แน่อย่า อย่า อืมเต็มท้อง เต็มท้องหุ้ยยังโดนอีกเหรอเฮ้ยยังโดนอีกเหรอยังโดนอีกเหรอ อ่ากดไม่ทัน เล่นล่างแล้วนะอัก เย่เราไม่จำเป็นต้องใช้ท่าแรงแล้วเวลาศัตรูเลือดเหลือน้อยอ่ะเราใช้ท่าเบาๆแต่ว่า จิ้มเข้าไปเยอะๆอ่ะผมว่าเปอร์เซ็นต์โดนจะมากกว่า เต็มเต็มหน้าโอเซ เฮ้ยย่าบ๊อบบี้บ๊อบบี้ผู้นำทาง เออโอ้โอ้ เอาคืน ผมรู้ท่านั้นดีคุณไม่น่าเล่นให้จบเลย เออ ไอ้ยา เหยียบมันเออ ต่อยท้องมัน อ้ากะกะ ต่อยท้อง โอ้ยไม่ บางทีก็ขี้เกียจกด combo แล้วก็ต่อยไปเลย มันโดนง่ายนะเนี่ยโอ้เออเออ เอ้ยมันโดนต่อยท้องตลอดเลยอ่ะคนอ้วนไงเวลาโดนต่อยท้องมันก็จะจุกไง ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว มัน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 ไม่กันเองไม่เกี่ยว
Get ready for the next battle. Battle.
คนอ้วนต้องโดนต่อยท้อง มา คุณ bob ผมว่าผมต่อยท้องคุณอีกดีกว่าเริ่มต้นมาผมจะต่อยท้องมันทุกครั้งเลย อย่างน้อยก็เกมเนี้ย ตาแรกหนึ่งเม็ดเนี้ยยังไงผมก็ทำ
Let the show begin.
เฮ้ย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 ไม่เลวไม่เลวแต่เราไฟนะครับเรามีความร้อนแรงกับทรงผม
Round one.
It's gonna be easy
Fight.
Believe me โอ้ เห็นไหม เออ counter attack สองมัด ก็ครึ่งหลอกแล้วสามมัด โอ้ย โดน อึ้ง รุนแรง
Round two.
ต่อยท้องมันตุ้ยท้อง อ่า โอ้ ไอ้ยะ เร็วเนอะไอ้ท่าต่อยเสยของไอ้เตะเสยของเราอ่ะมันเร็วมากเลยนะ เราอยู่นิ่งเราอยู่นิ่งจังหวะนี้เลย เออ เราจะต่อยท้องมัน เอ้ยตายแง่ตายแง่ เฮ้ย โอเค yes เจ๋งไหมล่ะใช้ท่าเลดไดรฟ์ครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่าจับต่อเลยเตะมันเลย เขาใจร้อนแล้วไง จังหวะนั้นใช่เลยใช่เลย เออพลาดแล้ว นี่ยังไงก็ต่อยอยู่ดี ไม่สนใจจะโดนไม่โดนผมต่อยอยู่ดี บ๊อบบี้ ผมไม่อยากสลับตำแหน่งนะผมไม่อยากเจอคนที่ผมมาเป็น bob แล้วผมเจอคนที่เป็นผมไม่ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคือแบบเราสู้ไม่